ล็อกอินโดยการใส่ชื่อและรหัสผ่าน แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ เลือกสินค้าที่ต้องการ แล้วกดไปที่สินค้าเพื่อที่จะกดสั่งซื้อโดยการกดติดต่อผู้ขาย กดไปที่หมวดหมู่เพื่อเลือกสินค้าตามที่ต้องการตามหมวดหมู่ กดไปที่ข้อความเพื่อดูข้อความการสั่งซื้อ ดูแชทต่างๆ ในการสั่งซื้อ กดไปที่โปรไฟล์และกดไปคำว่าโปรไฟล์เพื่อดูหน้าโปรไฟล์ของตนเอง กดไปที่โปรไฟล์อีกครั้งและกดไปที่ขายสินค้า เพื่อที่จะเพิ่มสินค้าที่ตนต้องการขายและใส่รายละเอียดสินค้าต่างๆ ที่ต้องการขายเกี่ยวกับสินค้านั้น และกดออกจากระบบได้